นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวนเมตังสเมตาภทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเต จันตริเค วิมานเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหานิเคหะวัตุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเม ยคคันทพนาคา เตนทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันโต ธัมมสวนกาโลยัมพทันตา ธัมมสวนกาโลยัมพทันตา ธัมมสวนกาโล ยัมพทันตา อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาราม เอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตัง โลกัสสติ